ครับก็สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ที่ติดตามทุกท่านนะครับ กริดไท อินเวอร์เตอร์ Sunchonglic หนึ่งพัน วี เอ ตัวนี้เป็นของลูกค้าจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี นะครับ อันนี้ผมแกะเครื่องออกมาก็ไอตัวฝา ปิดมันมันตกลงไปอย่างนี้เลยนะ มันน่าจะกระแทกตอนขนส่งคาดว่า เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแกะออกแล้วกัน อาอาการของ ตัวเครื่องนะครับ ลูกค้าแจ้งว่า ตัวเครื่องเมื่อ รันทำงาน เมื่อพัดลมระบายความร้อนทำงานเนี่ยตัวเครื่องมันจะมีอาการตัด error นะครับ มันจะตัดตอนที่พัดลมระบายความร้อนทำงาน ถ้าพัดลมยังไม่ทำงานเครื่องจะรันได้ปกติ ในเบื้องต้นผม ทดสอบเนี่ยตัวเครื่องก็สามารถรันได้ แต่อันนี้ผมทดสอบที่ กำลังวัตต์ต่ำๆนะฮะที่ราวๆหนึ่งร้อยวัตต์นะครับ ตัวเครื่องก็รันได้ปกติ ประมาณนี้นะครับ อันนี้มันก็ยังไม่ตัดเนาะเพราะว่าพัดลมยังไม่ทำงาน แต่ว่าเดี๋ยว ผมขอแกะดูภายในก่อนแล้วกันก่อนที่จะทดสอบรันให้พัดลมทำงานเนาะ เห็นลูกค้าแจ้งว่าพัดลมไม่หมุนหนึ่งตัวด้วยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าพัดลมเสียหรือเปล่า หรือว่าระบบ ควบคุมการทำงานของพัดลมเสียหรือเปล่า เดี๋ยวลองเช็คดูก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยทดสอบรันที่ กำลังวัตต์สูงๆเพื่อให้พัดลมมันหมุนดูว่าตัวเครื่องจะตัดหรือเปล่า ภายในตัวเครื่อง ค่อนข้างฝุ่น เลยทีเดียวนะครับ นี่นะฝุ่นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว อันนี้พัดลมที่ลูกค้าลูกค้าก็ถอดสายไว้เนาะเพราะว่ามันไม่หมุน ก็ดูจากสภาพแล้วมันมันมันเสียเนาะ ใบพัดถูกับตัวไอ้ขอบมันเลย คือพัดลมตัวนี้มันเสีย แล้วก็เท่าที่ผมตรวจเช็คดูมันมี เนี่ยตัวเนี้ยนะครับทรานซิสเตอร์ คุมการทำงานของพัดลมตัวนี้เนาะ อ่ามันช็อตนะฮะตัวนี้ ก็น่าจะควบคุมพัดลมตัวที่มันเสียนี่แหละพัดลมมันไม่หมุนเลยทำให้ ทรานซิสเตอร์คุมพัดลมตัวนี้ช็อตนะครับ ก็จะเป็นเหตุที่ทำให้ อ่าเมื่อเมื่อระบบพัดลมทำงานเนี่ยเครื่อง error ไม่ run หรือเปล่าอันนี้ไม่ไม่แน่ใจนะจริงๆมันก็ มีมีผลหรือเปล่าก็อาจจะมีผลเนาะเพราะว่า ไมโคร คอนโทรลเลอร์ เป็นตัวสั่งงาน ทรานซิสเตอร์สองตัวเนี้ยทีนี้ทรานซิสเตอร์ตัวเนี้ยมันช็อตอยู่ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเมื่อไมโครคอนโทรลเลอร์มาสั่งพัดลม แล้วเจอว่าไอ้นี่มันช็อตอยู่อาจจะมีการ error เนาะ ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยดีแล้วนะพัดลม มันมันมีแกนมันฝืดนะครับแต่ว่าเดี๋ยว ถอดออกมาหยอดน้ำมันได้ ตัวนี้มันจะเป็นพัดลมรอบสูงหน่อยนึง พัดลมตัวนี้ของลูกค้าต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่ามันมันเนี่ยมันฝืดไม่หมุนแล้ว แต่พัดลมที่ผมมีนะครับจะเป็นพัดลมตัวนี้ เป็นพัดลมอ่าขนาดความหนาเนี่ยสิบมิลนะฮะของเดิมก็จะเป็นยี่สิบนะ ความหนาคือจะบางกว่าเดิมแล้วก็รอบรอบไม่ค่อยจัดนะครับ รอบของพัดลมจะไม่ไม่จัดเท่ากับของเดิม เพราะว่าไอ้พัดลมรอบจัดที่มีขนาด ความหนายี่สิบมิลเนี่ย ในในไทยเนี่ยผมหาซื้อไม่ได้นะครับทีนี้สั่งจากต่างประเทศก็สั่งมาก็ บางทีก็ได้รอบ รอบ ต่ำๆมานะ ซึ่งตัวเนี้ย ขนาดสิบมิลผม เทียบกับตัว ยี่สิบมิลที่มีขายในไทยเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยรอบรอบจะจัดกว่าตัวยี่สิบมิลที่มีขายในไทยผมเลยซื้อตัวเนี้ย มาไว้เปลี่ยนให้ลูกค้าเนาะ เพราะว่ารอบมันสูงกว่าตัวยี่สิบมิลที่มีขายเพียงแต่ว่าตัวมันบางเท่านั้นเองนะครับ ก็เดี๋ยวต้องเปลี่ยนพัดลมหนึ่งตัวแต่ว่าเดี๋ยวผมจะย้ายพัดลมตัวเนี้ย ที่มันยังไม่เสียเนี่ยมาไว้ตำแหน่งนี้เนาะเพราะว่ามันรอบมันอ่ารอบมันจัดกว่า ลมมันก็จะแรงกว่าเพื่อมาอยู่ตรงเนี้ยเพื่อดูด อ่าลมผ่านซิงค์ระบายความร้อนตัวนี้เนาะ ส่วนตัวนี้ ตัวใหม่เดี๋ยวใส่ตรงนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเอาไปเป่าฝุ่นก่อน เป่าฝุ่นแล้วก็เปลี่ยนทรานซิสเตอร์คุมพัดลมตัวนี้แล้วก็เปลี่ยนพัดลม นะครับแล้วเดี๋ยวมา test เครื่องกัน พัดลมของลูกค้านะครับเสียทั้งสองตัวเลยนะครับไม่ได้เสียแค่ตัวเดียวลูกค้าแจ้งผมว่าพัดลมเสียหนึ่งตัว คือเสียทั้งสองตัวเลยตัวนี้มันมัน มันหมุนไปเบียดกับไอตัว โครงมันเนาะ ส่วนตัวเนี้ย ผมหยอดน้ำมันแล้วแต่ว่าลองจ่ายไฟเข้าไปแล้วมันไม่หมุน นะครับก็เท่ากับว่าพัดลมเสียทั้งสองตัว แล้วก็ตัวทรานซิสเตอร์อันนี้ผมเปลี่ยนแล้วนะฮะ พัดลมนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนทั้งสองตัวนะเพราะว่ามันเสียทั้งสองตัว นะก็ติดตั้งใส่เข้าไปเรียบร้อยนะครับแต่ว่า เครื่องลูกค้าเนี่ย ชุดไฟเลี้ยงเสียด้วยนะ ชุดไฟเลี้ยงเสียด้วยนะครับ โดยส่วนใหญ่ถ้าพัดลมช็อต พัดลมเสียพัดลมช็อต อ่าทรานซิสเตอร์คุมพัดลมช็อตเนี่ย ชุดไฟเลี้ยง ยี่สิบสี่ โวลต์มันจะช็อตด้วยนะครับ ก็ผมลองวัดไฟเลี้ยงดูมันช็อตจริงๆ เพราะเครื่องเนี่ยบางครั้งมันมีอาการเปิดไม่ติดเนาะ อาการ อ่าของ ไฟเลี้ยงเกินเนี่ยบางทีเปิดแล้วมันไม่ทำงาน เพราะว่าไฟมันเกินอยู่ นะครับ วัดที่ขาหนึ่ง ของ ไอ ซี เจ็ดแปด เอ็ม หนึ่งสอง เนี่ย โดยปกติมันจะมีไฟแรงดัน ดี ซี ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า โวลต์ ตอนนี้นะครับ วัดได้ สี่สิบ โวลต์นะ เพราะว่า ชุด ไฟเลี้ยงชุด regulate อ่า ยี่สิบสี่ โวลต์ตัวนี้มันช็อตอยู่นะฮะ ทรานซิสเตอร์ช็อตนะครับ ซีเนอร์ไดโอดช็อต ทำให้ไฟตรงจุดนี้เกิน เพราะว่าไอตัวทรานซิสเตอร์ อ่าคุมพัดลมเนี่ยมันช็อตนะ มันเลยทำให้ภาคจ่ายไฟช็อตนะครับ ไฟเกินพัดลมก็เลย อ่าเสียนะฮะทั้งสองตัว ทีนี้อาการที่ลูกค้าว่าเมื่อพัดลมทำงานเครื่องตัดนะครับ ก็นี่แหละ มันเป็นผลจากชุดไฟเลี้ยง ยี่สิบสี่ โวลต์มันเสียเนาะ เมื่อพัดลมทำงานมันมีการช็อตลงกาวเครื่องเลยตัดนะครับ ก็เดี๋ยวต้อง อ่าเปลี่ยน ทรานซิสเตอร์ชุดไฟเลี้ยงกับซีเนอร์ไดโอด อีกอีกอย่างอีกสองอย่างนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนพัดลมแล้วนะฮะ พัดลมสองตัว ทรานซิสเตอร์คุมพัดลมหนึ่งตัว แล้วก็เดี๋ยว ทรานซิสเตอร์กับซีเนอร์ไดโอด สองตัวนี้อีกนะครับ อ่ะครับ ก็เปลี่ยน ทรานซิสเตอร์ชุดไฟเลี้ยงและซีเนอร์ไดโอดเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้จ่ายไฟ ดี ซี เข้าที่ตัวเครื่องและเปิดเครื่อง วัดแรงดัน ตรงขาหนึ่งของ ไอ ซี เจ็ดแปด เอ็ม หนึ่งสอง ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะนี่นะครับ แรงดันที่ขาหนึ่งของ ไอ ซี เจ็ดแปด เอ็ม หนึ่งสอง จะอยู่ในช่วง ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า โวลต์ อันนี้วัดได้ ยี่สิบสามจุดสองหก นะครับ ก็ แรงดันเป็นปกติแล้วนะฮะ วัดที่ขาสามดูหน่อยหนึ่งต้องได้ราวๆ สิบสอง โวลต์ ได้ สิบเอ็ดจุดเก้าสอง นะครับ ปกติ แล้วก็ตัวนี้ ไอ ซี เจ็ดแปด เอ็ม ศูนย์ห้า วัดที่ขาสามต้องได้ราวๆ ห้า โวลต์ วัดได้ สี่จุดเก้าแปด นะครับ ปกติ ตอนนี้แรงดันชุดไฟเลี้ยงปกติหมดแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยว ทดลอง รันเครื่องนะฮะ เพื่อให้ พัดลมระบายความร้อน ทำงานนะครับ มันต้องรันที่ประมาณ อ่า สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย นะฮะ พัดลม พัดลมมันก็จะทำงานนะ เดี๋ยวผมปรับกระแส power supply ที่ สิบห้า แอมป์ นะครับ ก็น่าจะได้อยู่ราวๆ สี่ร้อยถึงห้าร้อย วัตต์ มาดูว่าพัดลมทำงานได้ปกติหรือเปล่า ดูว่าเครื่องมันจะ เมื่อพัดลมทำงานแล้วเครื่องมันจะตัดหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เครื่องเริ่มรันนะ สามร้อย วัตต์ สี่ร้อย วัตต์ อ่ะ ตอนนี้พัดลมทำงานแล้วนะครับ พัดลมทำงานทั้งสองตัวนะ แต่ว่าพัดลมอย่างที่ผมบอกนะ รอบมันก็ ไม่ค่อยจัดเท่าไหร่ เสียงมันจะค่อนข้างเบา แต่ว่าลมก็ก็พอได้อยู่นะครับ นี่นะฮะ เครื่องไม่ตัดนะ ผม หา limit กระแสไว้ที่ สิบห้า แอมป์นะกำลังวัตต์ตอนนี้อยู่ที่ราวๆ สี่ร้อยหกสิบ วัตต์ ประมาณนี้ คือตัวเครื่องมันรันได้ปกตินั่นแหละ คือผลิตไฟปกติ ที่มีปัญหาก็คือ ระบบพัดลมของลูกค้านะครับ พัดลมมันช็อตทำให้ ทรานซิสเตอร์คุมพัดลมช็อต แล้วก็ชุดไฟเลี้ยงพังนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่ง อ่ะเครื่องรันนะ พัดลมยังไม่ทำงานนะครับ มันจะราวๆสัก สี่ร้อยถึงห้าร้อย วัตต์เนี่ย เดี๋ยวพัดลมจะหมุนนะฮะ สามร้อย สี่ร้อย อ่ะเนี่ยพัดลมหมุนแล้วนะครับ อยู่ที่ สี่ร้อย วัตต์ อ่ะก็เป็นปกติแล้วนะครับ เครื่องทำงานได้ปกติ พัดลม ความร้อน พัดลมระบายความร้อนทำงานเครื่องไม่ตัดนะครับ ก็ สรุป นะฮะสรุปผลการซ่อมนะครับ อินเวอร์เตอร์ Sunchonlic หนึ่งพัน วี เอ ตัวนี้ อาการ ตามที่ลูกค้าแจ้งนะ ก็คือ เมื่อพัดลมทำงานเครื่องจะตัดนะครับ แล้วก็มีพัดลมเสียหนึ่งตัว แต่จากการตรวจเช็คนะครับ ปรากฏว่าเครื่องลูกค้าเนี่ยมีพัดลมเสีย ทั้งสองตัวนะฮะพัดลมเสียสองตัว มี ทรานซิสเตอร์คุมพัดลมช็อตหนึ่งตัว แล้วก็มีชุดไฟเลี้ยง ยี่สิบสี่ โวลต์ช็อตนะครับ ก็ ที่ซ่อมไปก็จะมีชุดไฟเลี้ยง ยี่สิบสี่ โวลต์ เปลี่ยนทรานซิสเตอร์คุมพัดลม เปลี่ยนพัดลมสองตัวเนาะ ตอนนี้เครื่อง สามารถทำงานได้ปกติแล้วนะครับ อ่ะ ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้เนื้อหาในคลิปผิดพลาดประการใดขออภัยไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ